วันนี้วันจันทร์ที่ 13 เมษายน ก็เป็นวันสงกรานต์นั่นเอง วันนี้น้ำทำงานนะคะ แต่ว่าก่อนที่น้ำทำงานน้ำจะมาแวะซื้อของก่อน แล้วก็น้ำจะพาเพื่อนๆไปดูการซื้อหวยขูดของอเมริกา วันนี้น้ำเตรียมเงินมา 25 เหรียญนะคะ เดี๋ยวน้ำจะไปพาเพื่อนๆไปเข้าไปดูว่าการซื้อหวยขูดมันเป็นยังไง ซื้อได้ยังไง แล้วเขาได้รางวัลจริงไหม มีคนได้ถึง 1 million น้ำก็อยากให้พาเพื่อนๆไปดู น้ำไม่ค่อยเล่นหวยอย่างอื่นนะคะ นี่คือเป็นอะไรสนุกสนุกที่น้ำซื้อเวลาน้ำมาแวะซื้อของ แล้วก็คือมันไม่ได้มีอะไรที่แบบเสียหายมากมายนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมาย และทุกครั้งน้ำก็จะชอบมาเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆ10 เหรียญ20 เหรียญอะไรหยอดตู้เข้าไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงหวยขูดเนี่ย ไปดูกันเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นตัวเครื่องของมันเป็นอย่างนี้ ไปดูกันค่ะ มันก็จะมีหลายราคานะคะ จะเห็นได้ว่ามันมี ticket ละ3 20 20 30 มีเยอะไปหมด แต่วันนี้น้ำจะมาดูไอตัวนี้แล้วกัน นี่ก็หยอดตังเข้าไป หยอดตังเข้าไปนะคะ หยอดไป5 เหรียญ หยอดไปอีก20 เหรียญ แล้ววันนี้น้ำจะมาเลือกเอาตัวนี้ กด1ใบ เอากี่ใบ เอา2 ticket แล้วกัน ลงมา เอาแล้ว ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว น้ำเหลืออีก5 เหรียญ จะเอาอีก5 เหรียญ เอาไหนดี น้ำก็ไม่รู้ว่าจะเอาไหนอีก5 เหรียญ เอาอันนี้แล้วกัน 1 ticket เอา มา ไปดูกัน โอเค ได้แล้วค่ะ ทุกคนน้ำได้มาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมี5ใบละ5 เหรียญ ใบละ10 เหรียญ เดี๋ยวน้ำจะมาขูดให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปขูดกันค่ะ เรามาขูดกันนะคะ การขูดก็จะใช้น้ำก็จะเอาเหรียญมาขูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะน้ำจะขูดให้ดูนะคะ มันอาจจะไม่ถนัดหน่อย ก็นี่ก็จะเป็นตัวเลขข้างบนนะคะ เขาจะให้เราขูดเลขออกมา เราขูดขูดขูดไปกัน ก็เหมือนการเล่นเกมอะค่ะเพื่อนๆมันก็จะมีเลขข้างบนบอกว่าหมายเลขอะไรบ้างเห็นไหมคะ 29 12 28 แล้วก็ 9 นะคะ แล้วถ้าเราขูดออกมาในเนี้ย เราขูดออกมาแล้วมันตรงกับเลขนี้ แล้วเราก็จะมีรางวัลนะคะ เราไปขูดกัน วันนี้น้ำจะโชคดีไหมเนาะ คืองานก็ไม่ค่อยได้ทำ ก็อยากจะมาลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ว่ามันจะได้กับเขาบ้างไหม ขูดต่อไป ขูดต่อไป <laughs> น้ำว่ามันเขาไม่เข้าข้างน้ำแล้วค่ะ น้ำคิดว่าน้ำไม่ถูกเลยนะ ไม่ถูกจริงๆด้วย มันใบนี้ไม่ถูกค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะไม่มีเลขตัวไหนที่มันแมทกับตัวข้างบนเลย อ่ะ มาขูดใบต่อไปแล้วกัน เสียตังค์ไปแล้ว5เหรียญนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเหมือนกัน แต่อันนี้จะมี winner number เยอะหน่อย เพราะว่า10ราคา10เหรียญ อ่ะ ไปขูดกันค่ะ ขอเวลาขูดแป๊บนะคะ เพื่อนๆมาดูกัน เนี่ย เห็นไหม น้ำถูกแล้ว แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ ถึงมันจะไม่มีตัวเลขที่แมทกับข้างบนนะคะ แต่ว่าเขามีเครื่องหมาย เขาจะเขียนบอกอย่างเงี้ยว่า ถ้าได้เครื่องหมายคูณอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าน้ำได้5คูณ2เหรียญอย่างเงี้ย ก็5คูณ2ก็10 ก็ได้10เหรียญเงี้ย ก็ได้ทุน10เหรียญคืน <laughs> แต่มันก็ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมว่าถ้าสมมติว่ามันมีเลข9แมทกับข้างบนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เนี่ยถ้า9รางวัลก็คือ 1,000 เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ราคามันราคาของแต่ละเลขมันก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ 220 อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเลขที่มันแมทกับข้างบนอย่างเงี้ย อันนี้น้ำก็จะมา อันนี้เป็นตัวอย่างทำให้ดูนะคะ ก็วันนี้โชคไม่ได้เข้าข้างน้ำค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาด้วยแรงของเรานะคะ <laughs> อันนี้น้ำก็อยากจะมาดูมาเล่ามาทำให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยการเสี่ยงโชคในอเมริกามันก็จะมีหลายแบบ มีซื้อลอตเตอรี่แบบที่เอาเลขไปซื้อกันนะคะ อันนั้นน่ะได้เงินเยอะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้โชคดี1ในล้านเราก็จะได้โอ้โห เป็นล้านล้านเหรียญเลยนะคะ หลายร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราถูกจริงๆ สมมติว่าน้ำถูกอย่างเงี้ย สมมุติว่าน้ำถูก1ล้านเหรียญอย่างเงี้ย เขาก็จะมีข้อกำหนดของเขาเขียนไว้ข้างบนนะคะ ว่าเราต้องทำยังไง อย่างเช่น ถ้าคุณถูกมากกว่า600เหรียญอย่างเงี้ย คุณก็สามารถจะไปเอาได้ตามร้านสะดวกซื้อไปเอาเงินเนี้ยค่ะ ได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไปสามารถเอาใบเนี้ยเข้าไปรับเงินได้กับในร้านค้าร้านปั๊มน้ำมัน แต่ถ้าคุณถูกมากกว่านั้นนะคะ คุณต้องไปรับที่สถานที่ลอตเตอรี่อะค่ะ ticket อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไปรับแบบว่าเหมือนกับถูกเป็นล้านเป็นแสนดอลลาร์สหรัฐอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไปรับที่นั่นนะคะ แล้วก็จะมี การเสียภาษีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราถูกล้านหนึ่งเราจะได้ล้านหนึ่งเต็มอย่างนี้ไม่ใช่นั่นก็คือ กฎของอเมริกาว่าถ้าคุณถูกคุณทำเงินเยอะอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลอย่างเงี้ยสมมติว่า เราได้ล้านหนึ่งเงี้ยเราก็จะถูกหักภาษีก็แล้วแต่ว่าภาษีของไอ้ลอตโต้ตัวนี้มันเท่าไหร่นะคะอ่ะ น้ำก็จะ มาเพื่อนๆมาดูนิด มาดูว่าเนี่ยแหละเนี่ยค่ะการ ซื้อหวย <laughs> ของอเมริกาเป็นยังไง แต่ว่าน้ำเล่นแค่นี้นะคะ น้ำไม่เล่นอะไรมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับอะไรสนุกสนุกนะคะ ลองดูเผื่อวันหนึ่งเราจะโชคดี มันมีคนที่ถูกนะคะ ถูกเป็นล้านเหรียญเลย พนักงานที่ทำงานอยู่ Publix เนี่ยแหละค่ะทำร้านที่น้ำไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยเขาถูก1ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ เขาซื้อ5เหรียญค่ะ เขาซื้อ5เหรียญอย่างน้ำเนี่ย แล้วเขาก็มาขูด แล้วก็ถูก1ล้านเหรียญเพื่อนๆคิดดูถูก1ล้านเหรียญเนี่ย สภาพเราจะเป็นยังไงเนาะ1ล้านเหรียญเราก็ไปคูณเอา <laughs> หักภาษีแล้วก็ หลายล้านบาทอยู่นะเพื่อนๆ โอเคนะคะ น้ำก็จะมา แชร์ประสบการณ์แค่นี้แหละค่ะ อะไรสนุกสนุกนะคะ <laughs> น้ำก็จะขอไปทำงาน ดีกว่านะคะ ซื้อหวยเนี่ยน้ำจะไม่หวังพึ่งหวยละค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรได้มาด้วยแรงงานของเรา โอเคนะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์ที่เมืองไทย แล้วก็อเมริกาก็ไม่มีงานอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นค่ะ เหมือนกันกับที่เมืองไทย เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากอยู่บ้าน แล้วก็กักตัว ช่วยเหลือ เขาเรียกว่าอะไรอะช่วยเหลือตัวเองอยู่บ้านแล้วก็ป้องกันตัวเองแค่นั้นนะคะ โอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุข วันสงกรานต์อยู่กับครอบครัว รักษาเนื้อรักษาตัวทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ